สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผมก็วันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของ การ ถ่ายคลิปหรือการไลฟ์สดเนาะพอดี ผมขออนุญาต เอ่ยชื่อหรือว่าให้เครดิตช่องของ บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมที่ มีหัวข้อนะครับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร ความเป็นส่วนตัวของสถานที่ของงานเนาะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดมาคุยนะครับของ เรื่องของการที่จะไปถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด นะครับเราพูดเป็นกลางๆนะครับเพราะว่า ผมเคยผ่าน จุดนี้มานะครับผมเคยผ่าน เกี่ยวกับการถ่ายคลิปหรืออะไรเงี้ย อันนี้ผมฟังจาก ของช่องอะไรนะบ่าวโจ้เมื่อกี้ใช่ไหมนะครับก็คือ คำอธิบายก็แสดงถึงความ ชัดเจนของเจ้าภาพหรือของสถานที่ต่างๆเนาะ ได้ถูกต้องนะครับผมอย่างที่ หลายๆท่านเข้าใจเนาะนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า เวลาไปถ่ายคลิปถ่ายไลฟ์สดหรือถ่าย น้อง นักร้องหลายๆท่านนะครับทุกท่านเลยนะหรือแม้กระทั่งน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยนะครับน้องต้นข้าวก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นศิลปินแล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะนะครับผมซึ่ง ใครสามารถก็ถ่ายได้นะครับผม ถ่ายหน้าเวทีถ่ายสดถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลา FC หรือว่ายูทูบเบอร์นะครับหรือว่าช่องของ หลายๆท่านนะครับที่ตามไปถ่ายน้องต้นข้าวนะครับ ก็คือเหมือนอย่างผมเนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสไปถ่ายก็ไปได้เนาะแต่ว่าที่สิ่งที่ <coughs> ผมได้รับฟังในคลิปเนาะมันก็จะมีสถานที่ปิดเขาเรียกว่าสถานที่ปิดนะครับตามที่ ช่องของบ่าวโจอธิบายให้ฟังนะครับ วันนี้เราก็จะมาขยาย ความ ต่อออกจากคลิปนั้นเนาะ นะครับกับสถานที่ปิดนะครับก็คือเข้าใจเนาะเข้าใจเจ้าภาพเข้าใจคนที่จ้างไปในงานในระบบของเป็นรูปแบบของส่วนตัวนะครับเป็น อาจจะเป็นฮอ นะครับเป็นฮอหรือเป็น สถานที่บริษัทจัดงานนะครับกลุ่มของ บริษัทเองเนาะ ลูกค้า นะครับหรือจะเป็นในระบบของ ร้านอาหาร คาเฟ่ สวนอาหารหรือ กลุ่มของเขาเรียกว่าอะไร ที่ไม่ใช่งานวัดงานอะไรกลางแจ้งอะไรประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ นี่เข้าใจได้เนาะเวลาไปในสถานที่แบบการเป็นส่วนตัวแบบนั้นบางคนนะครับบางสถานที่นะครับเขาอาจจะไม่ ได้ให้เห็นภาพใน มุมของคนไปนั่งดื่มนั่งทานอาหารอาจจะไป เป็นส่วนตัวไม่อยากให้ใครเห็นภาพตัวเองในวิดีโอนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยนี่มันเป็นงานส่วนตัวแล้วก็ข้อกฎหมายเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้แหละนะไอ้เรื่องที่เวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ย ไม่ควรที่จะไปถ่ายคนอื่นโดยที่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้รับการ อนุญาตนะครับไม่ใช่บุคคลสาธารณะนะไม่เกี่ยวนี่หมายถึงว่าบุคคลทั่วๆไปนะครับสมมุติว่าผมเดินไปตลาดหรือไปเงี้ยจะหันกล้องไปใส่แม่ค้าอะไรพวกเนี้ยต้องขออนุญาตเขาก่อนนะทุกคน แต่ถ้าเป็นศิลปินนะฮะเป็นนักร้องอย่างน้องต้นข้าวเงี้ยกำลังแสดงบนเวทีเงี้ยเราไปยืนอยู่หน้าเวที ตามสถานที่ที่แบบว่ากลางแจ้งหรือว่าสถานที่เปิดนะครับโดยที่มีกลุ่มของทีมงานยูทูบเบอร์หรือท่านผู้ชมทั่วไปเนาะที่เป็นแฟนคลับ FC น้องอยากมาถ่ายรูปถ่ายอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนาะ แต่ก็เข้าใจได้ว่า สถานที่ปิดอย่างที่บอกนะที่ผมกล่าวไปแล้วก็ได้ฟังคลิปไปนะครับว่า อันนี้ผมเข้าใจได้เนาะ ในความเป็นส่วนตัวนะของทางเจ้าภาพทางบริษัททาง กลุ่ม งานต่างๆที่เขาเป็น บริเวณพื้นที่นะครับอาจจะเป็นใน หอในมหาลัยในอะไรที่แบบเขาไม่ได้ เปิด ฟรีแลนซ์อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็อันนี้ทำความเข้าใจนะครับในส่วนตัวผมก็เข้าใจเนาะ เพราะว่าผมอะเคยถ่าย YouTube มาก็ หลายปีแล้วนะครับ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งทุกคน ผมไปงานวันคล้ายวันเกิดของ เจ้าภาพคนหนึ่ง เนาะซึ่งผมก็ ไปเล่นตลกนั่นแหละไปแสดงตลกแต่พอดีผมก็ถือโอกาส ถ้าผมออกไปข้างนอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็จะถือโอกาสถ่ายคลิปไปด้วยเพื่อให้กับ FC นะได้ เอาเก็บไว้ดูนะครับบันทึกความทรงจำว่าเราไปไหนมาไหนบ้างนะวันนั้นก็ผมก็ถ่ายตั้งแต่ ขับรถไปนะครับก็ถ่ายเป็นช็อตช็อตช็อตไปจนถึงงานนะ แล้ววันนี้ด้วยความที่ รู้เท่าไม่ถึงการของผมนะครับผมก็ไปหลังเวทีเพื่อจะไปหาที่นั่งนะครับที่เขา standby ไว้ให้กับทีมงานตลกอะไรเงี้ย ผมไม่ถึงผมก็ถ่ายเขามันช่วงค่ำไงไอ้ช่วงเย็นไม่ได้ค่ำหรอกเย็นประมาณ5 โมงนี่แหละ5 โมงเย็นน่ะ5 โมง หน่อยๆ5 โมงครึ่งเงี้ยนะครับก็ ไปหลังเวทีเขาก็เวทีก็ยังไม่ได้มีความพร้อมอะไรมากมายนักตีก็ยังไม่ได้ขึ้น test เทิร์อะไรเงี้ยก็จะมีพวกแต่ว่ามีกลุ่มแดนเซอร์นะครับที่อยู่ข้างเวทีข้างบันไดอย่างเงี้ยเนาะ ด้วยความที่เราไม่รู้นะเราก็ถ่าย พอถ่ายไปนะครับตอนนี้ผมมาถึงเวทีแล้วครับอะไรเงี้ยนะจับกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศนะครับ บริเวณด้านหลังเวทีนู่นนี่นั่นอะไรกันพอเราก็แพนกล้องหันกล้องไป เห็นน้องๆแดนเซอร์ทีมงานเขากำลังแต่งตัวกันอยู่นะบางทีเขามีหัวหน้าทีมงานของแดนเซอร์เนี่ย เขาก็ มาบอกผมนะเขา ก็พูดตรงๆนะว่า ขออนุญาตไม่ให้พี่ถ่ายเขาบอกเงี้ยเขาบอกไม่ให้ผมถ่าย นะครับแล้วพอดี เขาก็แบบออกอารมณ์แบบเขากำลังแต่งตัวอยู่อ่ะเขาก็โวยวายหงุดหงิดแต่ไม่ได้โวยวายรุนแรงนะ ก็เลยบอกเขาเลย เราก็เลยบอกเอาโอเคโอเคเพราะว่า ผมไม่รู้อะไรเงี้ย เขาบอกพี่ลบเลยนะลบเลย ผม ก็ลบนะผมก็คือผมตัดต่อเป็นอยู่แล้วแหละว่าอันไหนภาพไหนไม่เอาอะไรเงี้ยผมก็ตัดออกได้หมดอะนะครับจะเอาตรงนั้นเอาตรงนี้ส่วนไหนนะครับแล้วก็อันนี้ผมลบแล้วอันนี้ผมก็ลบนู่นนี่นั่นเขาก็เหมือนยังไม่ยอมนะ เขาก็เดินมาขอดูโทรศัพท์ผมดูในที่ผมถ่าย กล้องอะไรเงี้ยว่าลบหรือยังนู่นนี่นั่นด้วยความที่เราก็ลบอ่ะนะครับ เรามีความรู้สึกว่าโอเคคุณไม่รับไม่อนุญาตเงี้ยนะครับไม่อนุญาตผมก็ลบนะครับผมก็ลบให้แล้วนะก็ยังมาจะมาเช็คมาอะไรแบบขอแบบดูแบบยืนยันลบจริงไหมนู่นนี่นั่นนะคือ <coughs> มันผมลบอยู่แล้วนะฮะ แค่เขาบอกว่า ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะอะไรเงี้ยอันนี้ผมความรู้สึกผมก็ต้อง ผมก็ต้องลบแน่นอนนะฮะลบทิ้งอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาเนาะเราก็ พันนี้เรื่องของเรื่องอ่ะ เราอะผิดพลาดตัวเอง นะครับ ผิดตัวเองโดยที่ไม่ได้ไปขออนุญาตเขาก่อนนะครับผมก็เลยจำมาเลยเนาะว่าการจะถ่ายถ้าถ่ายตัวเองเงี้ยหันหน้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับถ่ายตัวเองคุยอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปนู่นนี่นั่นอ่ะหรือถ่ายเพื่อนฝูงที่สนิทสนมกันนะครับแก๊งเดียวกันแก๊งตลกนะครับนักร้องศิลปินอย่างเงี้ยที่เขา มี เขาเรียกว่าอะไรบุคคลสาธารณะหรือมีความพร้อมอะไรเงี้ยอย่างนั้นเราก็แต่สุดท้ายเราก็ต้องขออนุญาตโดยที่ถ้าเราไม่สนิทเขานะ ใช่ไหม แต่ถ้าสนิทกันนะไม่ต้องขอนะครับถ้าสนิทกันเงี้ย ตลกตลกหรือนักร้องนะครับหลายท่านที่สนิทกันเงี้ย นะครับถ้าเราจะไปถ่ายเป็นการส่วนตัวแบบว่าอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ต้องขออนุญาตแบบนั้นนะแต่อย่างที่ผม เคยเจอเนี่ยนะครับหลังจากนั้นผมก็ขออนุญาต ทุกๆคนเนาะที่ผมจะขอน้องเอาไปทีหลังๆมาขออนุญาตถ่ายนะครับเนี่ยได้ไหมอะไรเงี้ยโอเคเราก็ถ่ายได้เงี้ยนะครับ มันก็จะต่างจากที่เวลาเราไปดู ไปถ่าย คอนเสิร์ตของอย่างน้องต้นข้าวเงี้ยเราสมมติเราไปหน้าเวทีเงี้ย นะครับเราสามารถที่จะถ่ายได้นะเวลาน้องแต่ว่าไอ้ <coughs> เรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายได้นะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยน้องต้นข้าวเนี่ยก็เป็นบุคคลสาธารณะแล้วก็เป็น ทีมงานยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็นะครับรวมทั้งผมด้วยนะก็เชียร์นะครับเป็นคลิปเชียร์เกี่ยวกับน้องต้นข้าวเงี้ยพอเราถ่าย นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายปกตินะแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของแต่ผมตัวผมเองเนาะผมทำไม่เป็นนะที่เขาบอกว่าเวลาไปถ่าย จะไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปที่น้องร้องเพลงเงี้ยนะครับผมทำไม่เป็นว่าที่เขา เข้าไป ในระบบที่ ให้ร้องได้ที่ไปถ่ายได้ทั้งเพลงอะไรเงี้ยผมทำไม่เป็นนะครับ ผมก็ทำได้แค่ถ่ายช่วงไม่ถึงท่อนนะได้สักหน่อยแล้วก็ตัดนะครับแล้วก็ ไปถ่าย ใหม่อีกทีอะไรเงี้ยนะครับมันเรื่องของลิขสิทธิ์ของเพลงมันจะได้ไม่เข้ามาที่ช่อง YouTube นะแต่ว่าคนที่เขาเก่ง YouTube จริงๆอ่ะเขาอาจจะทำได้เนาะแต่ผมไม่รู้เรื่องระบบพวกนี้ไงนะครับผมก็ ยูทูบเบอร์ธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ไปถ่าย ทั่วๆไปแบบเนี้ยเนาะเหมือนกับแต่ไอการตัดต่อได้นะครับตัดคลิปอะไรเงี้ยที่ผมตัดลงเงี้ยนะครับ นั่นแหละคือเขาเรียกว่าสิทธิส่วนบุคคลนะครับบางสถานที่นะที่เขาไม่ได้รับอนุญาตเราก็ไม่สามารถที่จะไปถ่ายได้เนาะต่อให้เรา เขาเรียกว่าอะไร เป็นอะไรนะเป็นผู้ติดตาม น้องต้นข้าวอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่า ทีมงานติดตามไปในงานนะไม่ใช่แบบนั้นนะหมายถึงว่า เป็นยูทูบเบอร์นี้แหละนะครับที่จะไปถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ทาง เจ้าภาพใหญ่จริงๆที่เขาจัดงานใน สถานที่ในฮอลล์ในที่แบบอย่างที่ผมบอกนะครับที่กล่าวไปในข้างต้นนะประมาณนั้นนะทุกคนก็ เราก็ต้องได้รับอนุญาตจากทีมงานของเจ้าภาพนะครับ ว่าเราจะเข้าไปถ่ายได้อะไรมากน้อยขนาดไหนเนาะ นะแล้วก็เลยก็ขออนุญาตขยายความไป อีกนิดนึงนะว่าการถ่ายคลิปอะไรเงี้ยนะครับมันก็ คือไอ้ถ่ายเขาก็มันถ่ายมันก็ถ่ายได้ทุกๆคนนะครับแต่ การที่จะเข้าไปในสถานที่แบบนั้นเงี้ย สมมุติว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งที่เขาจัดงาน ฉลอง ปริญญานะครับ แล้ว ใน งานนั้นก็มี เป็นห้อง เป็นที่สถานที่จัดงานนะครับ20 โต๊ะ30 โต๊ะอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วเชิญน้องต้นข้าวไปร้องเนี่ยนะครับ โดยที่เขาก็เป็นงานสถานที่ปิดเงี้ยนะครับก็มีคนนั่งทานอาหารฟังเพลงน้องต้นข้าวรับเชิญเงี้ยนะครับ อยู่ๆเราก็จะแบบทะเลอะทะล่าไปอย่างเงี้ยสมมุติผมจะเดินเข้าไปถ่ายเธออะไรเงี้ยมันก็โหมันก็ยากอะนะ นอกจากแบบไหนปะ นอกจากผมอะ ไปเล่นตลกหรือไปแสดงตลกในงานเดียวกันกับน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยสมมุติ นะครับทีมงานตลกไปเจอน้องต้นข้าวอยู่ในงานเดียวกันเนี่ยอะไรงั้นนะผมสามารถที่จะหยิ <coughs> บกล้องมาถ่ายโดยที่ไม่ต้องได้ รับอนุญาตจากเจ้าพงเจ้าภาพนะเพราะว่าอย่างเจ้าภาพก็รู้จักกันอยู่แล้วหมายความว่าถ้าผมได้ไปแสดงแบบนั้นก็ต้องรู้จักกันเป็นธรรมดานะครับอาจจะรู้จักหรือผมอาจจะไม่ได้รู้จักเจ้าภาพแต่คนหาไปเงี้ยทีมงานผู้จัดการหรือ เวทีดนตรีหาไปเงี้ยนะครับเราก็ใช้สิทธิ์ตรงที่เราอยู่หลังเวทีอะไรประมาณนี้เนาะถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับก็ คลิปนี้ก็ ไม่ได้เยอะมากเจ็บคอทุกคนรู้สึกว่าฝน เทลงมาเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นหวัดนะครับ เป็นหวัดก็ เจ็บคอก็แต่กินยาไปแล้วแหละนะครับผม ขอบคุณ FC นะครับ ทุกท่านนะครับ FC บอยซังชวนยิ้มนะครับผมก็ฝาก ทุกๆคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้กับบอยซังนะตอนแรกบอยซังก็คิดจะ ท้อเหมือนกันนะบางทีเราก็ท้อเรื่องของยอดวิวบางทีเราก็ท้อเรื่องของ รายได้ในส่วนที่เรา ใช้เวลากับการนั่งอัดคลิปเนี่ยเนาะบางที เรามันได้ไม่เยอะอะทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยที่ ผมทำคลิป YouTube เนี่ยผมก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยนะครับด้วยความที่เราก็ใจสู้อะนะครับ นั่นแหละก็เราก็ ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ช่องมันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ในการเป็น พนักงาน YouTube จนประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งนะในขั้นที่แบบเป็นพนักงาน YouTube แล้วอะไรเงี้ยนะผมก็พยายามอัดคลิป ทุกๆวันนั่นแหละให้กับ FC ได้รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากฟังฝากชมนะครับดูโฆษณาให้บอยซังด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานน้องต้นข้าวเนาะแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับที่ สร้างผลงานนะครับให้กับ FC นะครับได้รับชมนะครับ ทุกๆคลิปเนาะสนับสนุนกันไปนะครับ ดู5นาที10นาทีก็ยังดีนะครับหรือว่ายังไม่ว่าง กดออกแล้วก็ว่างๆเข้ามาดูใหม่ดูต่อได้นะครับผม โอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับก็ ความสุขเล็กๆน้อยๆกับการรับชมคลิปนะฮะ อึ้งไปนานเลยนะครับปกติวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าผม อันนั้นผมก็ไม่ได้อัดคลิปนะปกติผมอัดคลิปทุกวันนั่นแหละ โอเคโชคดีมีเงินใช้ครับผมเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสวัสดีทุกท่านครับ